ดันแล้
ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
วดันหลบ ไปแล้วจ้า ถ้ามีไม้เซลฟี่เนี่ยจะไม่มืดอย่างนี้จ้า
เฮ้ย เฮ้ยแรงใช้ได้นะ
เอ้ยออโตเคออโตเค
ถ่ายไปด้านหน้าก็ได้โอ้โห
โอ้โห โอ้
ยิ้มยิ้มแชะ
ยิ้มแชะ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่กล้าหมุนนะกลัวหลุด
อ่าเบรกเบรกเบรกถ่ายไปถ่ายไป
อ่ะเบรกอยู่ใช่ไหมโอเคโอเคไปข้างหน้าแล้วนะ ไปค่ะ let's go ภาษาญี่ปุ่นคืออะไร
มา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 เฮ้ยอันนี้แม่งดีว่ะ
ไอ้ยะ
อันนี้แม่งดีว่ะ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้แม่งดีว่ะ
โอ้ยอากาศดีว่ะ
อันนี้แหละ อันนี้แหละโค้งแล้วมาใช่โอ
อันนี้แหละไปจ้า โว้
โอ้ โอ้ โอ้ห้ามหยุด โอ้ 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 ไปเลย เฮ้ยแรงว่ะ
เอ้ย
โอ้
ว้ายทำไมวางมือสั่นอะ
อ่าโอ้ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ โอ้ ลดความเร็วลดความเร็ว <laughs> พี่ปล่อยโฟเลยอะ
โว้
โอ้ เฮ้ยมันว่ะ
เออ
<laughs>
มัน
เร็วกว่าที่คิด นึกว่าจะแบบเกรียน
คือเสียงฉันดังที่สุดว่าวะ <laughs> เพื่อบิวอารมณ์ไงในกล้อง <laughs> แต่มันจะไม่ได้ แหวกม่านประเวณี เอ้ยไม่ใช่ประเพณี
เอา เอาเวนี่เลย
<laughs> อ๋อ แล้วมันก็จะหมุนหมุนอีกรอบชายปะ
ไม่แน่ใจ
ว่าจังว่าใช่
อืม
เฮ้ย
มันต้อง
อืม
จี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  นี่จบแล้วเหรอเนี่ย เร็วไหม
หลาอีกรอบไม่ได้ไอ้มุนมุนน่ะ ตอนน้อยอยากหมุนหมุนอีกรอบ
มันหมดอะไร
ไอ้ตรงนู้นน่ะ มันสนุกแค่ตรงนู้นน่ะ
จริงๆมันพี่เมื่อกี้คือพี่แบบไม่เบรกเลยนะเว้ย
อ่ะ ทำไมมันดำแล้ววะ
เขาไปสุดเลยอะไรดำ
ไอเนี่ย
ไม่แตะจอดิ
อ๋อเอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่แหละนี่น่าจะเด็ดไม่
นะจบแล้วเว้ย
จบแล้วเหรอ
เออ
อ้าว why tell me why
พี่พี่ไม่เบรกเลยไงเลยแบบแม่แต่พี่ก็กลัวหลุดละ
ไม่หลุดหรอก
ทำไมไหน
พ่อแม่เหรอ
มันต้องถึง อ๋อนี่ไงไอไออะไรเนี่ย
อ๋ออะไรจ้ำจ้ำอะไรอย่าง
เออควิกจัม
เออ พ่อแม่ไหนวะอ๋อนั่งอยู่ตรงนู้น โหนึกว่าจะมีสัก
ส่งท้ายเนาะส่ง
แอะสองแอะเออแบบจะสนุกอะ
สนุกมากเลยครับ
สนุกค่
<laughs> สี่ห้ารอบนี้โดนมาดี
<laughs> แพ็กเกจเนี่ยเหมา unlimited
เออ
แล้วคนที่มีอัธยาศัยดีนะชวนคุย
แล้วพ่ออยู่ข้างบน
ไหนพ่อ
ไม่อยู่ข้างบนไงมองไม่ได้นั่งริม
เอยอันนี้ว้าวนิดนึงว้าวนิดนึงว้าวนิดนึง ว้าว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  เฮ้ย แบบนี้เขาเรียกว่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เฉียว ถ้าเฉียวต้อง อันหน้า
เดี๋ยวไปดูรูปดิได้รูปดีป่ะ
จบแล้ว
ดีดี